เอาละครับก็สวัสดีนะสวัสดีมิตรรักแฟนคลับบัง Yut Studio ทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้เราจะพามารีวิว วันนี้ผมสุ่มเจอไม่ใช่รีวิวดิผมสุ่มเจอแผนแปลกดูทุกคนโอ้โห พี่เล่นรับขนาดนี้โอ้โหพี่พี่พี่เอาหนึ่งแต้มไปเลยไหมหรือว่าพี่จะส่วนผมตุ้มเดียวโอ้โหพี่อุดขนาดนี้ขึ้นเดียว มาระบบ สี่ห้าหนึ่ง นะครับเป็น สี่ห้าหนึ่ง ที่แบบ มีมิดฟิลด์มีปีกตัวต่ำกองรวมมันเยอะมากนะครับดูว่ามาโอ้โหมาในสไตล์ position ซะด้วยครับนักเตะไม่ค่อยหลุดตำแหน่งครับโอ้คลิปนี้จะรอดหรือเปล่าก็ฝากหน่อยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเค เกมเริ่มครับฝั่งผมเป็นคู่เกียร์ลูกเล่นก่อนไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่านะทีเดียวลูกเกียร์ไปแต่ต้องเล่นไว้ก่อน แน่นเกินแน่นเกินเอาแล้วสวนจังหวะนี้เล่นดีอาร์ตได้อยู่ ไป โอ้โหจ่าไปทางไหนก็เจอครับผมจ่าไปทางไหนก็เจอ เด็กก็ ดักไม่อยู่ด้วยรูดี้ล่ะครับเดียโก้ยังไงและขาดซีดักได้สวยไปเดบุยเจ้ายามา แฮร์รี่เคน แบโดซิวาแทงไปอันโตนี่โอ้ยอันโตนี่ จับบอลไม่อยู่อันโตนี่เอ้ยอันโตนี่เอาเล่นได้ดูเดบอยสวย จับยาวไปไม่ถึงครับ เอ้าเคนได้อยู่พักและอันโตนี่ล้ำหรือเปล่าล้ำ อืมใช่ โอ้ยมือผมเห็นขาเมื่อกี้อ่ะมันถลำไปเยอะอยู่อ๋อใช่นะ มาเยอะแหละแต่ว่าผมว่ามันรับแน่นะ ว่ามันไปยึกยักยึกยักอยู่นะมันไปล็อกแรกเหมือนแนกตาซอยอยู่นะผม <laughs> เดี๋ยวไปดูครับ ชิวเนเดส รูเมรูอีกครั้งครับโอ้ทีมเขาก็เซตเกมช้าๆตามสไตล์ position นะครับผม เดียโก้ครับ ยังไงโอ้โหออกริมเส้นดอกนี้ครับโอ้โหสวยงามมากดูมันจะ stunning ด้วย stunning เข้ามาด้านในได้โค้งด้วยโอ้โห super save อุ้ยเกียร์เชียร์เกือบโดนอุ้ย ใครบอกไฟนี้เก็บเอาเลยตัดได้สวยเดี๋ยวค่อยมาพูดอีกครั้งอืมและลูกมันจ่ายช้าแต่นี่โอ้โหผมต้องเปลี่ยนแล้วโอ้โหดูสัญญาคือสองขีดเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยถามจริงดิในทีมเขามาแล้วครับจังหวะนี้ เดคิอ่าคือไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมใช้ดาบิดเดคิอานะเพราะว่าคาซิยะผมหมดสัญญา <laughs> โอเคยาวๆมาก่อนจังหวะนี้ที่ สวยกิริส พักไปเอามีพื้นที่แล้วกิริตวิ่งอยู่แล้วกิริตออกไปก่อนริมเส้น โดเติมสวยแล้วเปิดยาวๆเข้า เฉล็บว่ะเอาแล้วเข้าทางแบบนี้ก็แฮร์รี่เคนปั่นนิ่มๆก็หนึ่งศูนย์ครับผม โอ้ยทีมเขาพลาดนะครับก็บอกแฮร์รี่เคนไปเลยครับผมแบบนี้ก็หนึ่งศูนย์ครับ โอ้หัวหอก อนาคตของแมนเชสเตอร์ครับ <laughs> หรือว่าเข้าตามแบบนี้ก็ปั่นนิ่มๆครับหนึ่งศูนย์แล้วครับเอาแล้วครับทีมเราขึ้นนำก่อนนะครับได้แผนสี่ห้าหนึ่งแผนอุดๆแบบนี้จะแก้เกมอย่างไรเอ่ยนะผมดิเกอร์ ยังไงครับล็อกเล็กมันตั้งแต่ซอยเลี้ยงคานเข้ามา คาซีมิโลปั๊มอยู่เลยดอกนี้ครับผมได้จะยาวไปแบโดแล้วยาวอีกทีอาแล้วอันโตนี่ล้ำไหมไม่ล้ำด้วยครับอันโตนี่อันโตนี่แล้วปั่นแล้วเนี่ยโอ้ยรูดี้ อืมจะได้โค้งๆนะครับสไตล์นะหังครับไม่ไม่ได้ครับผมเป็นโรดี้ครับมาสกัดไว้ได้ทันนะผมแต่กระแทกไปตรงนี้ได้อยู่เดียสสั้นๆครับเออวิ่งเข้ากลางเข้ากลางไม่ได้เลยอ๋อแล้วครับก็โอ้โหจ้องนี้เอาดีนะตัดหลังไปนิดนึงได้ยังไงซันนิ่งหรือเปล่าจังหวะนี้ฟานได้ขี่ไปก่อน แล้วแฮร์รี่เคนและแบโรแบโรไม่ได้ครับต้องการตามเดียโก้อยู่ยังไงโรดี้ ยกสวยจังหวะนี้และเป็นฟิลิปคอติบแล้วครับคอติบเปิดก็ไม้ได้โค้งแล้วนี่ข้ามขานะ ยังกดไม่ลงแล้วสับศูนย์หน้าเขาไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไรนะครับใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม เดี๋ยวยาวมาที่ ไอ้เกนพักอยู่หรือไม่ครับพักอยู่ด้วยและแบร์โดซิวาแทงเยอะติดสเตลอ๋อเล่นได้อยู่สวยมา เข้ากลางสวยครับเจ้าและสปีดยาวๆไปเจ้า ได้อยู่และเปิด โกกโอ้แฮร์รี่เคน โอ้ยคุมเนี่ยเข้ากรอบไม่ได้แต่แฮร์รี่เคนครับผม โอ้ย ไม่ไปยองทีมเขาเปิดขึ้นมายาวๆตอนนี้ให้พักได้ด้วยอ้าวแล้วมีพื้นที่เลยจังหวะนี้โอ้โหสปีดยาวๆมาเข้ากลางมาเวรติยังไงบีบสองไปเลยตอนนี้บีบไม่อยู่ซะด้วยครับผม <laughs> เลี้ยงออกหลังไปเลยครับเสียลูกทุ่มครับไอ้ใช่ลูกทุ่มดิลูกเตะมุมครับเป็นฟิลิคอสติบจะเล่นครับ คอติบเปิดเข้ามาโรเมโรไม่ได้ครับเลนเดียโก้จะยิงเลยหรือไม่ครับแบร์เดซิวาดากขาเต็มหักครับจังหวะนี้ <laughs> เลดอ้าวลำหน้า สวยงามครับผม อืมล้ำไม่เยอะนะ แต่ก็ถ้าไม่ล้ำก็ไม่น่าจะสร้างอันตรายอะไรได้นะแต่ประมาทไม่ได้ครับผมช่วงนี้แรงเพิ่งรีมาด้วยนะครับ อาจจะ อาจจะดูไม่รู้ตัวนะครับผม <laughs> มาไว้ตีครับโรดี้อ้าวแล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปเลยครับเป็นเราขึ้นนำอยู่ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็มีโอกาสยิงน้อยมากนะครับโอกาสยิงสองครั้งเข้ากรอบหนึ่งครั้งและเป็นประตูไปเลยนะครับโดยการพลาดของกองหลังเขานะครับ เดี๋ยวทีมเราจะทำการแก้เกมนิดนึงครับวันนี้แอนโทนีไม่ค่อยมีบทบาทเลยครับผมในตอสซาไม่ฟิตด้วย โอ้ยแล้วส่งใครดีเนี่ยอืมนี่มามาสวย อืมไอ้ป๊อปปี้ดีไหมแต่คีนมันฟิตอ่ะ อืมส่งจิตส่งใจว่ะโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้าโดนสักลูกเดี๋ยวก็ไอ้ป๊อปปี้มาแล้วกัน <coughs> มาครับผม มาชมเกมที่ข้างหลังกันต่อครับผม ยังไงโอเคสวยครับเดโก้ มาที่เวลติเอ้าและดักได้ด้วยนี่มาลงมาปุ๊บก็ดักได้เลยครับนี่ที่ยาวๆมาที่กิสจ่ายมาที่เออร์วินนี่มาสปีดอืมฟาวโอ้ไม่ฟาวซะด้วยครับผมจังหวะนี้ แล้วเขาคือหลังไปที่โรเมโรครับติดสั้นๆครับจังหวะนี้ทีมเขาเซตเกมขึ้นมาเรื่อยๆตามสไตล์ position นะครับผม โรเมโรครับยังไงล็อกเล็กมันในตาซอยอยู่อ้าวแล้วคาราเบโรซัวจับยาวไปนิดนึง โรดี้ครับผม อืมดักไม่อยู่ซะด้วยครับ แล้วแทงยาวๆช่วงนี้ฟิลิปก็ติบยังไงเขาติบขอติบขอโอ้โหเล่นหลงไปหมดเลยลูกนี้ครับโอ้โหต้องฟันได้ไม่น่าจะทันแล้วก็เล่นเล่นโค้งนี่โอ้โหหนึ่งหนึ่งเลยครับ คือผมเอาเจ้ารีบเอาเจ้าไปบีบเกินไปอันนี้คือข้อหาการรีบนะครับถ้าเราดักได้ก็ดีไปแต่เราดักไม่ได้ก็จะหลุดแบบนี้เลยนะครับ ไม่น่าเลยนะเดี๋ยวขอ เปิดเป็นเกมรุกหนึ่งหลอดละแกนใช่ไหมนี้ครับผม ยาวๆมาที่แฮร์รี่เคนจ่ายที่เนมาเดี๋ยวมีแจ็คลิตไม่จ่ายแล้วกันให้แฮร์รี่เคนด้านในและแฮร์รี่เคนหลุดมาแล้วแฮร์รี่เคนยิงลูกนี้ก็สองหนึ่งแล้วครับ โอ้ทีเด็ดลูกเกียร์แล้วครับ โอ้ยแฮร์รี่เคนครับศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษครับผมอนาคตแมนเชสเตอร์นะครับยูไนเต็ดนะครับผม ไอ้ <laughs> เหี้ยหลงตัวเองละนะครับผมไม่รู้นะครับก็แล้วแต่นะว่าเขาจะเลือกทีมไหนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจส่วนบุคคลนะครับผม <coughs> เอาละครับเราขึ้นนำอีกครั้งครับจากแฮร์รี่เคนวันนี้เหมาสองเลยครับผม เป็นความผิดพลาดของกองหลังเขาทั้งคู่นะเมื่อกี้กองหลังเขาก็บีบไม่สุดเหมือนกันนะก็เลยแฮร์รี่เคนหลุดเข้าไปดื้อๆนะครับก็เลยได้ยิงอะไรจะเล่นลูกตีดิดลูกเขี่ยคืนอันนี้ไม่ได้มาแล้วครับเบโดจะถ้าได้จ่ายเมื่อกี้นะแฮร์รี่เคนจะได้ช่องครับ
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
มา เจ้า ยาวๆมาโอ้โหพอดีก็ติดดักอยู่แล้วได้ยาวๆมาจังหวะนี้ยาวจริงๆแล้วยังไงโอ้โหเดียสวยไปฟาได้ยาวๆไปยังได้อยู่เบนาโดเจ้า และอ้าวเบนาโดมีพื้นที่จังหวะนี้อ้าวเบนาโดตัดด้านในสวยแฮร์รี่เคนตอกส้นอีกที อืมเอาเอาชุลมุนจุลกีเอาเอาแล้วผมบีบอย่างเดียวจังหวะนี้เฮีย ยาวๆมาก็มีกัสซิบิโลและยังได้อยู่ที่นีมามาที่กิริกิริตัดเข้าไปด้านในมีเควินเดอะบอย ผมอยากจะ ไม่ได้ครับแทงช่องนี้ไม่ทะลุ โอเคสวย คืนเอาแล้วคาเซไปเสียง่ายแบบนี้อืมทิ้งเขาก็เสียง่ายเหมือนกันจังหวะนี้ ไปเจ้า ยาวๆเบนาโดเข้ากลางไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเขาหยอดสั้นๆมาหลับยาวช่องนี้ดูมันจะสวยด้วยแต่ดูเบดีอาร์ตยังไวยังว่องนะเคลียร์ไปก่อนจังหวะนี้ความปลอดภัยแต่ยังไม่ไปไหนจังหวะนี้ โอ้ยแล้วแทงช่องนี้ล้ำหน้า อืมดีไปทำอืมเกือบโดนครับดีนะเป็นฟันได้ไปทำลายจังหวะไว้ก่อนครับผมนึกว่าล้ำหน้า
Substitution in progress.
โอ้นี่เป็น เอ ไอ เลยนะอันนี้ไม่ผมไม่ได้บังคับเลยเพราะผมคิดว่าล้ำหน้านะครับก็เลยเล่นไปไม่สุดนะเมื่อกี้อ่ะเชี่ยเกือบโดนครับผม โอ้ แต่แฮร์รี่เคนพักอยู่แล้วเดอะบอยจ่ายไม่ได้ด้วยครับแต่ทีมเขาดูมันจะมีลูกฮึดแล้วครับจังหวะนี้ ตีเดโก้อย่าๆช่วงนี้ก็ไม่ดีครับ เจ้าดักได้เข้ากลางมา คาซี จ่ายนี่มาแทงช่องนี้เอาละครับกิสมือที่กีริตเปิดเข้าไปด้านในเบเดอร์ซิวาโอ้โหติดบล็อก ยังได้อยู่ที่เจ้า ยาวๆไปก็ทางเดโก้เลยครับเอาแล้วเจ้านอนทำเหี้ยอะไรน่ะเจ้าลุกขึ้นดิเฮ้ยเสียเกมรับไปหนึ่งคนแล้วโอ้โหเจ้าเอ้ยโอ้โหโดนแทงทะลุมาเลยอะเด็ดยังไงโอ้โหมาครับกองหลังพลาดแล้วอืมทีมเขาพลาดกว่าแต่ว่าจ่ายไม่ดูช่วงนี้นะผม ยังไงครับอาที่นี่มาโอ้ยเจ้าเฮียโดนก็กระแทกนิดเดียวมึงนอนสองวันน่ะมึงนอนมึงไปนอนที่บ้านไปมึงเล่นอย่างนี้ไปนอนที่บ้านไป ไอ้เหี้ย เดี๋ยวทีมเขาจะรู้ช่องมาช่องนี้เล่นจะเดเกียออกมาอุ้ยเกือบโดนไปครับ เชี่ย เดี๋ยวเฮียยาวๆไปก่อนจังหวะนี้ครับมี เลกิลิสไปนี่มาอ้าวแล้วเบนาโดฟาวสวย จ่ายเล่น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 ดิมึงลีลาทำเพื่อเบนาโด สปีดหนีได้ด้วยเบนาโดแล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้แฮร์รี่เคนอ้าวแล้วยังเอาเนมาเลยบอล ก็จบไปแล้วก็ชนะเป็นสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ หลายๆคนถามเข้ามานะครับว่าจะเล่นฟีฟ่าอีกไหมจะกลับไปอีกไหมตอนนี้ผมกำลังปั้นทีมอยู่นะครับก็อดใจรอนิดนึงนะครับได้เห็นกันแน่นอนนะครับสำหรับฟีฟ่าโมบายนะครับผมกำลังปั้นทีมอยู่ให้ตาม meta ทันนะครับตอนนี้ ยังตาม meta ไม่ทันนะครับขาดประมาณสักห้าตัวนะครับเดี๋ยวรอตาม meta ทันก่อนนะช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรม ที โอ ที เอส นะครับ ก็ฝากหน่อยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราอยากได้คอนเทนต์อะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคิดถึงฟีฟ่าเดี๋ยวรอผมปั้นทีมก่อนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับผม